ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวดีนะครับวันนี้เนี่ยในส่วนของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ เขาได้มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเพิ่มค่าทำศพเงินสงเคราะห์กรณีตายให้แรงงานภาคอิสระนะครับมาตรา สี่สิบ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มเงินค่าทำศพให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จ่ายเงินสมทบทางเลือกที่หนึ่งและสองเนี่ยเข้ากองทุนประกันสังคมเดือนละเจ็ดสิบบาท หรือเดือนละหนึ่งร้อยบาทในกรณีถึงแก่ความตายจะได้รับเงินค่าทำศพในอัตราใหม่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับจากเดิมเนี่ยได้รับเพียง สองหมื่น บาท โดยให้บุคคลซึ่งเป็นผู้ประกันตนเนี่ยทำหนังสือระบุให้เป็นผู้จัดการศพและได้เป็นผู้จัดการศพหรือสามีภรรยาหรือบิดามารดาหรือบุตรผู้ประกันตนซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการศพหรือบุคคลอื่นซึ่งมีหลักฐานแสดงว่าเป็นผู้จัดการงานศพของผู้ประกันตนนะครับก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับเพิ่มเงินสงเคราะห์กรณีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ถึงแก่ความตายในอัตราใหม่ แปดพัน บาท เดิม สามพัน บาทต่อเมื่อผู้ประกันตนได้จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หกสิบ เดือนก่อนเดือนที่จะถึงแก่ความตายโดยมีหลักเกณฑ์ในการจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับบุคคลซึ่งผู้ประกันตนเนี่ยได้ทำหนังสือระบุให้เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์นั้นนะครับแต่ถ้าผู้ประกันตนไม่ได้ทำหนังสือระบุไว้ก็ให้นำมาเฉลี่ยให้กับ สามีภรรยาบิดามารดาหรือบุตรของผู้ประกันตนในจำนวนที่เท่าๆกันนะครับ ต่อมานะครับเพิ่มค่าทำศพให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จ่ายเงินสมทบทางเลือกที่สามเข้ากองทุนประกันสังคมเดือนละสามร้อยบาทในกรณีถึงแก่ความตายเนี่ยจะได้รับค่าทำศพอัตราใหม่เป็นเงิน ห้าหมื่น บาทจากเดิม สี่หมื่น บาทต่อเมื่อภายในระยะเวลา สิบสอง เดือนก่อนเดือนที่จะถึงแก่ความตายผู้ประกันตนเนี่ยได้จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับและนี่ก็คือในสาระสำคัญของพระราชกฤษฎีกาประกาศเพิ่มค่าทำศพเงินสงเคราะห์กรณีตายให้กับแรงงานภาคอิสระมาตรา สี่สิบ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ